เราซื้อมามือสองนะคะ ในราคา หกพัน บาทค่ะทุกคน มันไม่จับ heart rate ต่อเนื่องตลอดเวลาเหมือนตัว Garmin ข้อมือ สิบสาม เซนใส่ได้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ใน channel กับมินนะคะ ใน mintwicha นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็น Apple Watch SE นะคะ หน้าปัด สี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะคะ เราซื้อมามือสองนะคะ ในราคา หกพัน บาทค่ะทุกคน จะบอกว่าราคาคือค่อนข้างดีมากๆนะคะ คือแฟนเรานะคะก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มซื้อขายใช่ไหม แล้วก็เจอเจ้าตัวนี้นะ แล้วคนขายนะคะเขาก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านเรา เราก็เลยเหมือนออกไปดู แล้วก็ออกไปตกลงซื้อขายกันนะคะ ตอนแรกตัวเนี้ยแฟนกะซื้อเอามาใช้เอง เนื่องจากเขาอะออกกำลังกาย แล้วเขาก็อยากได้ตัวจับ heart rate เวลาออกกำลังกาย แล้วปรากฏว่ามันไม่จับ heart rate ต่อเนื่องตลอดเวลาเหมือนตัว Garmin คือจับแบบสองนาทีครั้งหนึ่งนาทีครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแฟนเราแบบไม่ปลื้ม <laughs> อยากได้แบบจับตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยเอาตัวนี้นะคะมาให้เรา ซึ่งเราเนี่ยก็เคยใช้ Garmin มาเนาะตัวหนึ่งแล้วก็มาใช้ตัวนี้นะคะ จะบอกว่าค่อนข้างชอบตัวนี้เลยนะคะ เนื่องจากมันเป็นเหมือนมือถือเครื่องเล็กๆสำหรับเราอะไรเงี้ย เวลามี Messenger ของ Facebook หรือว่า ไลน์ เด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบขึ้นเตือนเราเออว่าแบบเอ้ยมีข้อความมีนู่นนี่นั่นมานะคะ แล้วเวลาโทรศัพท์มานะคะ มันก็จะดังตรงนี้ด้วยเออ ซึ่งเราค่อนข้างชอบเช่นเวลาแบบไปเดินห้างเนาะ แล้วเราเอามือถือของเราอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้ในกระเป๋า แล้วมันไม่ได้ยินไงเวลามันดังอะไรเงี้ย มือถือมันไม่ได้ยินมันก็จะมาดังตรงนี้เออ ซึ่งเราก็ได้ยินเออ มันก็ดีนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็นพวกเปิดเพลง YouTube Music อะไรเงี้ยค่ะ ไว้เลื่อนเพลง ไว้ปรับเสียงดังเบานะคะ ที่ชอบอีกอย่างเกี่ยวกับแบบสุขภาพเลยนะ คือมันอะจะเตือนเราให้ลุกขึ้นยืนถ้าเรานั่งทำงานนานเกินไป แบบนานเกินหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเตือนแบบเอ้ยตอนนี้ถึงเวลาลุกแล้วนะให้ลุกเดินบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งเราค่อนข้างชอบนะ บางทีเราก็นั่งทำงานจนลืมเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็คือการล้างมือค่ะทุกคน เวลาเราไปล้างมือมันจะเริ่มนับถอยหลังให้เลยว่าต้องล้างให้ถึงยี่สิบวินะจ๊ะ ถ้าล้างมือน้อยกว่านั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ผลนะก็ถือว่าค่อนข้างดี เออแค่เนี้ยเราก็พอใจแล้วนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นนะคะ นอกจากเราจะได้แบบเออนาฬิกาตัวนี้มาแล้วเนี่ย ค่า prop ของมัน <laughs> ก็คือพวกเคสพวกสายเงี้ยก็คือแบบราคาเกิน Apple Watch แล้วจ้า <laughs> คือจะบอกว่าเราก็เป็นผู้หญิงแบบเออคนหนึ่งเนาะ เวลาแบบเห็นสายเห็นเคสที่มันสวยๆอะไรเงี้ยทุกคน เราก็จะแบบอุ๊ยฉันจะต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้นะคะจะมารีวิวสาย Apple Watch สำหรับคนข้อมือเล็กนะทุกคน คือข้อมือเล็กค่อนข้างเป็นปัญหาเลยสำหรับการหาสายนะคะ อย่างเรานะคะ ข้อมือของเราก็ สิบสาม เซนนะคะทุกคน ก็จะบอกว่าเล็กมาก บางทีเนี่ยเวลาไปถามร้านเนี่ยเขาก็จะบอกอุ๊ยสายนี้ใส่ไม่ได้นะคะ ข้อมือเล็กเกินไปอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวร้านที่เราซื้อนะคะ เราจะลงไว้ในข้างล่างเนาะ แล้วก็ราคาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นบอกให้นะคะ ก็มาดูเจ้าตัวนี้เลยค่ะทุกคน จะบอกว่าเคสกับสายตัวนี้คือ ล่าสุดที่เราได้มาจะบอกว่าสวยมาก คือเรานะคะใส่ฟิล์มกันรอยไว้อยู่แล้วเนาะ เวลาเราซื้อเคสนะคะ เราก็จะซื้อแค่ขอบค่ะทุกคน เจ้าตัวนี้คือสวยเป็นสีแบบ rose gold นะทุกคน แล้วก็สายนะคะเป็นเรซิน สายตัวนี้ดียังไงใช่ไหม คือมันอะสามารถปรับได้ แล้วก็เราก็ปรับเองได้เลยนะ นี่เลย นี่ก็จะเป็นแบบเออตัวที่เราปรับออกมาก็คือเอาออกมาประมาณสี่อันทุกคน นี่ คือเอาออกมาแค่นี้ใช่ไหม มันก็ยังไม่พอดีกับข้อมือเรานะ มันก็ยังจะมีหลวมนิดๆ จะเห็นว่ามันหลวมแบบประมาณนี้ค่ะ ซึ่งสำหรับการใส่ในชีวิตประจำวันเนี่ยโอเคเลย เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบสายรัดๆเนาะ แต่ว่าสำหรับการออกกำลังกายนะคะ มันไม่ค่อยโอเค การออกกำลังกายมันจะต้องใช้สายรัดนิดนึงค่ะทุกคน เนื่องจากว่ามันต้องจับ heart rate เนาะ จับการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตัวเนี้ยเอาใส่แบบทำงานเก๋ๆแบบวิงวับอะไรอย่างงี้ ส่วนตัวก็ค่อนข้างชอบนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็มาถึงอีกตัวนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะทุกคน สายอ่ะมันจะเป็นสายเหมือนไนกี้นะคะ เป็นแนวสปอร์ตนะทุกคน ก็จะเห็นว่ามันมีรูแบบเยอะมากใช่ไหม คือข้อมือเล็กยังไงก็ใส่ได้แน่นอนค่ะทุกคน แล้วก็ตัวเคสนะคะ ก็เป็นเคสนิ่มๆนะทุกคน สีก็จะออกชมพูชมพูน่ารักน่ารักนะคะ โดยส่วนตัวเราอ่ะค่อนข้างจะชอบสีม่วงนะ เราก็เลยซื้อสายเป็นสีแบบน้ำเงินม่วงชมพูอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่ง่ายมากนะคะทุกคน ก็คือใส่ ง่ายๆเลย พอแปะปุ๊บนะคะ เราก็ใส่ตรงนี้เข้าไป นี่เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นสายนี้น่ารักน่ารัก ข้อดีของมันนะคะ ก็คือกันน้ำนะทุกคนโดนน้ำได้นะคะ แล้วก็มีรูให้ปรับระดับหลายรูมากๆ ข้อมือยังไงก็ใส่ได้นะคะ ส่วนข้อเสียเราว่ามันไม่มีนะ มันน่ารักมากเลยทุกคน นี่ สายต่อไปนะคะ ก็คือสายตัวนี้เลยค่ะทุกคน จะบอกว่าดูแบบมินิมอลมากเลยนะคะ ก็สายนี้นะคะก็เป็นสายยางเหมือนกันเนาะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยแต่ว่ารูมันนะคะมันจะไม่ได้เยอะเท่าตัวเมื่อกี้นะก็กันน้ำเหมือนกันนะคะแล้วก็ของร้านนี้ที่เราถามไปเนี่ยก็คือข้อมือสิบสามเซนใส่ได้นะคะแล้วก็ตัวเคสตัวนี้นะคะจะเป็นสีออกทองทองเนาะทุกคนแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นเคสขอบแข็งนะข้างหลังมันก็จะไม่ได้ปิดแต่เราว่ามันใส่ง่ายดีเวลาถอดเวลาใส่นะคะง่ายง่ายกว่าตัวที่ด้านหลังมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนถ้าด้านหลังมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ต้องถอดออกมาทั้งหมดแล้วก็ใส่ไปใหม่อย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยง่ายดีเราอะเลือกสีนี้มาเพราะว่ามันดูเข้ากับทุกชุดนะทุกคนนี่นะคะก็จะใส่มาแล้วก็จะแบบดูมินิมอลสไตล์สีครีมครีมทองทองนะทุกคนเก๋ๆแล้วก็ใส่ปุ๊บนะคะก็กระชับพอดีเลยสายที่เป็นยางส่วนใหญ่ของเรานะคะก็คือจะใช้ออกกำลังกายได้เลยเพราะว่ามันอะค่อนข้างกระชับแล้วก็แนบชิดกับข้อมือของเรามากๆนะคะตัวนี้เลยต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะเคสตัวเดิมนะแต่ว่าสายเปลี่ยนจะเป็นสายเหมือนแบบโลหะเส้นเล็กๆนะคะแล้วก็มันปรับสายได้โดยใช้แม่เหล็กนะก็คือแบบแปะไปปุ๊บมันก็จะแปะเนาะอันเนี้ยสำหรับข้อมือเล็กหรือใหญ่ก็ไม่มีปัญหานะคะสามารถใช้ได้หมดนี่เวลาใส่ก็ค่อนข้างง่ายนะคะก็คือใส่ไปเลยอย่างนี้ทุกคนแล้วก็ปรับดึงตรงนี้นะคะแล้วก็อย่างนี้เลยแปะตรงนี้เนี่ยคือข้อมือเราเล็กมากจนแบบเออมันสุดแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ารุ่นเนี้ยก็ใส่ได้เลยนะคะก็จะใส่พร้อมกับเคสอันเดิมนะแต่ว่าเปลี่ยนสายมันก็จะดูแบบอุ๊ยมินิมอลมินิมอลนิดนึงแต่สายตัวเนี้ยเราไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาสายเราอะค่ะไปโดนชุดของเราอย่างชุดที่เป็นไหมพรมอะไรเงี้ยมันจะเกี่ยวอะทุกคนทุกคนจะเห็นว่ามันมีซี่เล็กๆตรงเนี้ยค่ะมันจะเกี่ยวไหมพรมเราอะมันก็เป็นแบบข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะของสายตัวนี้นะแต่ว่าถ้าใครใส่ชุดที่มันแบบเออไม่ใช่ไหมพรมอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวนะคะสายตัวเนี้ยเราก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะคะทุกคนต่อไปนะคะก็จะเป็นสายตัวนี้เลยค่ะน่ารักมากๆเลยนะตัวนี้ก็จะมีสีสันนิดนึงนะคะตัวเคสนะคะก็จะเป็นเคสแบบยางเนาะเป็นซิลิโคนนะคะแล้วก็คลุมด้านหลังนะส่วนสายนะคะก็เป็นสายยางเนาะคล้ายๆกับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เลยนะคะแต่ว่าจะเป็นสีแดงเนาะทุกคนนี่นะคะน่ารักมากๆนะคะตัวเนี้ยก็คือใส่ได้กระชับใส่ออกกำลังกายได้นะคะส่วนตัวเราค่อนข้างชอบสายแบบนี้มากเลยนะคะเนื่องจากว่ามันกันน้ำเนาะแล้วก็ใส่ค่อนข้างกระชับนะคะแล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยทุกคนก็คือถ้ามันเปื้อนมันอะไรเงี้ยก็แค่เช็ดธรรมดาเลยนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสายแล้วก็เคสของ Apple Watch ทั้งหมดที่เรามีนะคะทุกคนก็จะบอกว่าราคาสายราคาเคสนี่คือเกินราคา Apple Watch ไปมากแล้วทุกคน เพราะแบบตัวเครื่องหลักพันพอหลักหมื่นนี่อาจจะมีจริงก็ได้นะคะในอนาคตนะ ก็คลิปนี้นะคะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ละกันนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูใหม่นะ อย่าลืมนะฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ